สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ ใบเหลียงค่ะ นี่ผัดใบเหลียงนะคะ ผัดใบเหลียงใส่ไข่ นี่จ้ะไข่2ฟองนะคะ เฟิร์นผัดเฉพาะเฟิร์นกินเองนะ ผัดไม่เยอะค่ะ ผัดไม่เยอะ ผัดหน่อยเดียว แม่ส่งมาให้อีกแล้วค่ะ ตอนนี้ใบเหลียงกำลังออกเลยค่ะ แตกยอดอ่อนๆ กินข้าวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิมนะคะ มีมะเขือพวงต้ม
ว่าแล้วต้องถ่าย
ลูกสาวมาอีกแล้วจ้ะ แม่กินข้าวลูก
ว่าแล้วต้องถ่ายหนูเก็บกวาดบ้านเก็บดินเบาอะไรพวกนี้อยู่เก็บไม่กินเหรอ
เก่งเก่ง ใช่ จะมี่จะตินกินข้าวแล้วนะคะ กินกับน้ำพริกกากหมูด้วยค่ะ น้ำพริกกากหมูคุณเฟิร์น เฟิร์นมี ไว้เฟิร์นมีอันนี้ชิ้นใหญ่ไป เฟิร์นมีน้ำพริกกากหมูนะคะ แล้วก็มีหมูแดดเดียวด้วยนะคะ หมูแดดเดียวก็อร่อยค่ะ นุ่มไม่แข็งนะคะ อร่อยค่ะ นี่น้ำพริกกากหมูนะ มีน้ำซุปด้วยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะทุกคนเพราะว่า เฟิร์นกินคนเดียว อันนี้ผัดใบเหลียงก็คนเดียว ถ้วยน้ำซุปก็ของเราคนเดียวนะคะ จะกินข้าวไหม
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปครับ
สวัสดีครับ
นะ
ยังกินขนมอยู่
จะกินข้าวแล้วครับบอกพี่ๆนะ
กินข้าวแล้ว แต่ก็กินขนมได้
กินข้าวแล้วกินขนมได้ อันนี้น้ำข้าวต้มค่ะทุกคนใส่หมูสับเอามาเป็นน้ำซุปซดน้ำ
น้ำให้หน่อย
น้ำพริกกากหมูก็มีนะคะ
เอาน้ำให้หน่อยแม่
น้องไปเปิดเอาในตู้เย็นก่อนดูลูกไปนะ น้ำพริกกากหมูก็มีค่ะ หมูแดดเดียวก็มีค่ะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะช่องทางการสั่งซื้อให้ค่ะ ต่างจังหวัดก็ส่งนะคะ ส่งเคอรี่ค่ะ กรอบหอม หอมเจียว กระเทียมเจียวหอม หมูก็กรอบ ใช้มันหมูอย่างดีค่ะ กรอบสะอาด น้ำพริกกะปิค่ะ ตำเองหิวข้าวแฮง หิวข้าวมาก ไปส่งน้ำพริกกากหมูมานี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็มะเขือพวงก็กำลังออกเลย ดกมากที่บ้าน ลูกเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ อันนี้เก็บใส่ คนเก็บใส่ตู้เย็นไว้ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้ค่ะ จะได้เอาไว้กินนานๆนะ กากหมูค่ะ เอ๊ะหมูแดดเดียวอ่ะเฟิร์นไม่ได้เอามากินให้ดู เพราะว่าขายหมด <laughs> เหลือแค่ชิ้นเดียวค่ะทุกคนเฟิร์นไม่ได้กินเลย เหลือแค่1ชิ้น ก็เลยแถมให้ลูกค้าไป ถุงละ100บาทค่ะ หมูแดดเดียวนะคะ น้ำพริกกากหมูก็ถุงละ100บาท ครึ่งกิโล250 1กิโล400บาทค่ะไม่หรอก <laughs> ผัดใบเหลียงอ่อนๆเลยค่ะ แม่ส่งมาให้ถูกใจมาก ส่งหมากมาให้พร้อม หมากปูนพลู คุณแม่สี คุณแม่สมศรี น้ำพริกกะปิยั่วๆจ้า กะปินี่ กะปิแม่ก็ส่งมาให้นะคะ เป็นกะปิที่บ้านเคยนะคะ น่ากินไหมหน้าตา ตำไอ้เขียวๆนี่คือไอ้นี่นะคะ มะเขือพวง แล้วก็ใส่หอมแดงด้วย2-3หัวทุกคน ตำกระเทียมหอมแดง พริกนะคะ ทำยังไงเยอะสวัสดีค่ะคุณหลวง
สวัสดีค่ะ วางก่อนวางก่อน สวัสดีค่ะ
ทำดีๆทำดีๆทำน่ารักน่ารัก
แม่หนูไปเก็บก่อน เอาน้ำเย็น
น้องไปเอาในตู้ในห้องเลย
แม่ไปเอาแม่สิ แม่ตักน้ำให้หน่อย
แม่ถ่ายคลิปอยู่ อะไรลูก ไม่ลูก หนูไปเอาในตู้เย็นในห้องนะคะ อันนี้ไม่มีน้ำเย็นลูก อันนี้ไม่มีน้ำเย็นย่าแม่ทำน้ำเย็นไว้
แล้วหนูก็ไปตักน้ำแข็ง
ระวังนะ ระวังหล่นนะ ก็แม่บอกแล้วว่าให้ไปเอาในตู้เย็นลูก ในตู้เย็นน้ำแช่เต็มตู้ อยากจะปีนขึ้นเดี๋ยวก็หล่น เก่งมาก ใบเลี่ยงอร่อยอร่อยจ้า ใบเหลียงค่ะ ถ้าภาคใต้เขาจะเรียกใบเหลียง ใบเลี่ยง แต่ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกว่าผักเหลียงเนาะ บ้านเฟิร์นเรียกใบเหลียง ใบเลี่ยง แกงเลี่ยง แกงเลี่ยงเคยเกลือ ผัดใส่ไข่นะคะ ผัดใส่ไข่อย่างเนี้ย ทำห่อหมก ทำห่อหมกก็แล้วกัน ลองข้างซ้าย แทนใบยอ ดำหาเลยลูก หาอะไร หิวข้าวเหรอ ทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูหมาดำ ดำ ขี้อ้อน ขี้อ้อน หมาดำขี้อ้อนมาขอกินค่ะทุกคน หิวข้าวแล้วมั้ง เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่เอาให้กิน กินอะไรอ่ะ กินปูอัดแล้วค่ะ มีปูอัดขอเหนียวด้วย รู้แล้วจะเข้ามานั่งตัก อ้าว จะเอาหน้ามาพาดบนตักค่ะทุกคน ต้มไข่สวยไหม กำลังกินเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันไหน ออเดอร์เฟิร์นทำวันจันทร์นี้นะคะ หมูแดดเดียว เดี๋ยวเฟิร์นทำหมูแดดเดียว เดี๋ยวเฟิร์นจะมาถ่ายคลิปให้ดู กินกับน้ำจิ้มแจ่วปลาร้า หมูแดดเดียว รู้แล้ว เดี๋ยวเอาให้กิน มันไม่มีอะไรที่เองกินได้ เราให้แม่กินก่อน ต้มจืดค่ะ เป็นน้ำข้าวต้มเนี่ย แต่เฟิร์นทำเหมือนต้มจืดใส่ผักกาดขาวด้วย เพราะเฟิร์นชอบกินผัก เฟิร์นก็เลยใส่ผักลงไปเยอะๆ หมูสับ อะไรลูก แจมมี่โตเป็นสาวแล้วค่ะ <laughs> อะไรลูก
น้ำแข็ง
โอเค วันนี้ไปเอานมที่โรงเรียนมา นมโรงเรียนนะคะ ได้ 30 กล่อง ดูดำนะ โอเคค่ะ ทุกคน เฟิร์นจะให้ดูดำ จ้าลูก
เมื่อกี้หนูไปล้างอันนั้นมา ล้างแก้วนั้น คือน่ะ
ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา ดำไม่ได้อาบน้ำเหมือนคน ไม่กอดอย่างนั้น ถ้ากอดอย่างนั้นต้องไปล้างมือเลยนะ จับดำอย่างเงี้ย ไปล้างมือ ไม่เอา ไม่เกาหัวมันลูก ดำไม่ได้อาบน้ำ ไปก่อนนะคะทุกคน อิ่มแล้ว เดี๋ยวถ้าใครสนใจน้ำพริกกากหมูของเฟิร์น หมูแดดเดียวนะคะ ส่งต่างจังหวัดนะคะ ส่งโดยเคอรี่เนาะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้แอดไลน์มา เฟิร์นจะบอก ID ไลน์นะคะ ในช่องทางการสั่งซื้อในคอมเมนต์ข้างบนนะคะ ในคอมเมนต์ด้านบนนะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์นั่นแหละค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ